ลำ เหมาะขนาดเลย ฝีมือตั๋วเก่า ลำ โอ้ เครื่องลำส้มบ่มีหยังเลยเจ้า เด็ดสุดก็คือผงนัวกับปลาฮ้าเจ้า <laughs> มีก้ามะเขือเทศเจ้า แล้วใส่พริกใส่หอมเหียก็ปอแล้วนะเจ้า เป๋นอันดีอันลำนะเจ้า จะอี้ก็เหมาะแล้วเจ้า สุดยอดแล้ว มีไข่ต้มนะเจ้า นี่ไข่ต้ม แล้วก็จะมีฮอทดอก แล้วก็จะเป๋นผักกะหล่ำเจ้า ผักกะหล่ำ ช่วงนี้หน้าหนาวแล้วเจ้า ผักก็จะหวานหวานเจ้า มา มากิ๋นตวยกั๋นมา น่ากิ๋นขนาดเลยนะ นี่ข้าวเหนียวเจ้า ป๊อด ถุงเบ้อเร่อเบ้อร่านี่ สุดยอดเลย เป็ดหมูนี่เจ้า สุดยอด ซื้อลุงไก่ย่างนะเจ้า 40 บาทเจ้า ได้นักขนาดเลย โอ้ แลงนี่เลิกก๋านมาแล้วก็ใค่อยากนะเจ้า ใค่อยากกิ๋นตำส้มแน่ มันเป๋นวันนั้นของเดือนแน่ จริงๆ ใค่อยากขนาดเลย ลำ เหมาะขนาดเลย ฝีมือตั๋วเก่า ลำ มีอะหยังในตู้เย็นก็เอามาเยียะกิ๋นนะเจ้า เครื่องบ่ครบบ่พร้อมเลย บ่เป๋นหยัง ลำหมดเนาะ กิ๋นกับคนฮู้ใจ๋ กิ๋นหยังก็อร่อยเจ้า เนาะ กะหล่ำ กะหล่ำหน้าหนาวเจ้า หวานหวาน หนาวขนาดเลย จะบอกหื้อ ช่วงนี้หนาวเจียงฮายนะ สุดยอดเลย ก็ยังอาบน้ำขนาดเลย ไม่ได้ยังตำส้มมอง ตำบ่ได้ บ่ได้นะเจ้า บ่มีเครื่อง ลำอยู่นะ มา มากิ๋นตวยกั๋นมา เอาเจ้า มา โอ้ สุดยอดเลย ปี๋ใหม่แล้วนะเจ้า ใก้จะปี๋ใหม่แล้ว ถ้าใผเดินทางกลับบ้าน ขอเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะเจ้า ช่วงนี้นะ คนเดินทางกลับเยอะ ระมัดระวัง ถ้าใผเดินทางไปก๋านตี้ขับรถยนต์กลับบ้านก็ ขอขับรถยนต์ด้วยความปลอดภัย แล้วก็ใผเดินทางรถทัวร์ รถเมล์ รถโดยสารหยังแล้วแต่ ขอเถิงบ้านโดยปลอดภัยนะเจ้า แล้วก็ เพราะว่ามีคนตี้เฮาฮักรออยู่นะเจ้า แล้วก็อี่แม่นะเจ้า ปู่ย่าตายาย ลูกเมียรออยู่นะเจ้า จิตใจ๋ก็ขอมีความสุข โซะอะหยังกิ๋นกั๋นลำๆ นะเจ้าเน่อ มาเติมพลังงานใจ๋แล้วก็ไปสู้งานใหม่นะเจ้า ปี๋ใหม่นี้ก็ขอหื้อทุกคนประสบความสำเร็จทุกอย่างทุกสิ่งตี้ตั้งใจ๋เอาไว้นะเจ้า พบแต่ความสำเร็จรุ่งเรืองแล้วก็ความร่ำรวยนะเจ้า ปี๋นึ่งอะ เวลาผ่านไปไวขนาดเลย เพราะฉะนั้นอะ ปี๋ตี้ผ่านมา ปี๋แล้วปี๋เนี่ย อะหยังตี้เฮากึ๊ดไว้ เยียะไว้แล้วยังบ่สำเร็จนะเจ้า ก็ขอหื้อสิ่งตี้มุ่งมาดปรารถนาแล้วก็ตั้งใจ๋ไว้นะเจ้า เป๋นสิ่งตี้สำเร็จในปี๋ตี้จะเถิงนี้นะเจ้า ขอหื้อทุกคนประสบความสำเร็จทุกคนเลยนะเจ้า แล้วก็บ่ดีลืมดูแลฮักษาสุขภาพตวยนะเจ้า ลองกิ๋นด้วยกั๋นนะ น่าขนาดเลย ไข่ไก่นี่ มันไข่ส้มๆ แดงๆ นี่นะ เป๋นไข่ไก่อารมณ์ดีขนาดนี้ก็เจ้า อร่อย ปี้ไข่เอาลูกบ้านสวนมาเจ้า เลี้ยงเอง กิ๋นเอง มากขนาดเลย ก็เดี๋ยววันเสาร์นี้ปี้ไข่ก็จะกลับบ้านสวนแล้วเจ้า จะไปผ่อนา แล้วก็จะไปผ่อสวนปาล์มตวยเจ้า ก็จะไปเก็บไข่ตวย ถ้าว่างเดี๋ยวจะไปสวนยางตวยนะเจ้า อย่างใดเดี๋ยวปี้จะปาไปแอ่วนะเจ้า ถ้าว่างนะ ก็จะใดก็ขอหื้อทุกคนมีความสุขนะเจ้า อู้ไปกิ๋นไป แต่ขออนุญาตไปกิ๋นต๋ำส้มดีกว่าแล้วเจ้า ใผอยากกิ๋นข้าวขนาดเลย บ่ดีลืมเซาะหากิ๋นกั๋นนะเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปต่อไปเจ้า